ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอ้ย อันนี้คือตัวใหม่เหรอทำไมผมไม่รู้จักมันปากกามาก่อนเลยประกายดาวปากกาอะไรปากกาดูไม่ทัน ตามเสียงที่โน้แสงจันทร์อยู่แล้วมาขนาดนี้ เพื่อไปนำแสงจันทร์มา นี่ยอดเยี่ยม อันนี้เป็นช่วงเกริ่นเรื่องราวของคุณยายกับหลาน อ๋อ เมื่อกี้คือยายแล้วก็คุกกี้ตัวใหม่ก็น่าจะเป็นหลานใช่ไหมเอ้ย อันนี้คุกกี้อะไรเนี่ย ตัวนี้ไม่น่าจะเข้าเกมแล้วมันดูแบบดีไซน์ NPC ไม่แสงจันทร์เลยดูเรือนรังอย่างกับอันไหนคืออะไรอ่ะ
ยายไม่ได้เป็นคุกกี้ขี้โกหกจริงๆนะ
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตัวอะไรอะไรปะการังหลานๆอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
จะกลับมา แล้วทำให้คุกกี้ทุกตัวได้เห็น
โอ้โหกลับมา
แสงไฟประภาคารที่สว่างไสวดังดวงจันทร์
ปะการังดาวก่อนหน้านี้มี Crimson Coral อันนี้อะไรเนี่ย
จงสว่างไสวัย
Star Coral เหรอ จงสว่างไสวัยเฮ้ยมันเหมือนมีมันก็ เฮ้ยมันอยู่แนวหลังอะเนี่ยตัว
ไม่มีทางมืด
sup แน่เลยว่ะ โอ้ยเป็นปะการัง เดี๋ยวก่อนนะขอดู skill มันเหมือนมีพื้นๆอะไรป่ะเห็นแวบๆ
ส่องประกายขึ้นอีก
ใช่ไหมผมน่าจะตาฝาดเอ้ยก็เหมือนมีอยู่นะ
ยายบอกว่า
แล้วก็ episode พิเศษตัวนี้ก็
เพลงของดวงดาว จะช่วยนำพาให้ไปพบกับแสงจันทร์
โหมดฟาร์มของนะ
เพราะงั้น
<laughs> เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นมีแยมแสงจันทร์แล้วเนี่ยผมเห็นแวบๆแล้ว
คำตอบก็ต้องอยู่ในเพลงนี้แน่นอน
ชัวร์นี่เราก็ศึกประจันบาน 3v3 นะครับ
เจอคำตอบ
นี่โอ้ยอันนี้โหมดนี้หายไปนานมาก ล่าสุดน่าจะตอน patch ไหนว่าเทพสนีวะวะจำไม่ได้แล้ว กิจกรรมส่งตำนานเนี่ยอู้ มาจริงด้วย
ชัยชนะ
นี่คือโชว์ skill โหโหโหโคตรอลังการเลย มันเหมือนมันมีแสงปัดปัดป่าเมื่อกี้แล้วก็เหมือนระเบิดตุ้มอ่ะ
ฉันต้อง ถึงไหนกันล่ะเนี่ย
มันเหมือนมิกนางฟ้าทะเลกับตัวอะไรไม่รู้อ่ะโอ้โหอลังการนะ
ใช่แล้ว
มันแบบมุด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 แล้วก็ตุ้มขึ้นมา
คือทะเลแห่งจันทร์สินะ
ไม่โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
อ่ะ
จริงๆอ่ะไอตัวนางฟ้าทะเลนี่เป็นตัวที่เหมือน rerun บ่อยเนาะเพราะว่า
ฉันไม่มีเวลามาทำอะไรแบบนี้สักหน่อย แล้วต่อไปก็
ก่อนหน้านี้ก็ rerun กับ Black Pearl แล้วรอบนี้ก็ rerun กับนางฟ้าทะเลอีก เล็กเดี๋ยวนะ เมื่อกี้
คุกกี้รัน
ผมอันนี้คือหน้าปกโอ้หน้าปกทำไมรอบนี้หน้าปกโล่งไปหน่อยเนาะไม่ค่อยมีอะไรมาก
แสงจันทร์จะคอยปกป้องแสงไฟประภาคาร
นี่
เพราะ
นี่เมื่อกี้เห็นนี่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 ขอดูราคาพิเศษก่อนนะ
จะช่วยนำพาให้ไปพบกับแสงจันทร์
เนี่ยแหละครับโหมดฟาร์มของ <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องแต่สำหรับผมว่ามันคือโหมดฟาร์มของอยู่ทันไหมเนี่ยนี่นี่นี่
ดวงดาว ช่วยนำพาให้ไปพบ แสงจันทร์
อันนี้ไง อันเนี้ยมีหินแสงจันทร์แล้วก็หินตัวใหม่ตัวใหม่ได้9ก้อนใช่ไหมแสงจันทร์ผมตันแล้วมันน่าจะแลกไม่ได้ แล้วก็ตัว2เนี่ยเป็นตัววัตถุดิบตีบวก gemstone แล้วก็มีท็อปปิ้งพิเศษ คือคุกกี้แสงจันทร์อ่ะเป็นคุกกี้ที่เคยมาก่อนรอบนึงและนานมากแล้ว แล้วก็มีท็อปปิ้งพิเศษ ฉะนั้นเนี่ยโอ้ถ้าตัวนี้ได้ใช้นะ ผมบอกเลยว่าตึง แล้วก็น่าจะได้ใช้มั้ง ขอดู
เพราะงั้น
ไอตัวปะการังเนี่ยผมแบบว่า
คำตอบก็ต้องอยู่ในเพลงนี้แน่นอน
ยังเขาเรียกว่าอะไรมันโดนแสงจันทร์ดึงความสนใจไปไง อันนี้คือศึก 3v3 เหมือนมีกฎพิเศษนะ ตรงกลางเหมือนเป็น ดวงเขาเรียกว่านะเหมือนท้องฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็น่าจะเป็นกฎของซีซั่นนี้เนี่ยเห็นไหมหลอดมันค่อยๆไหลอ่ะไอหลอดขาวอ่ะไม่ใช่เรียกว่าหลอดแล้วเรียกว่าพระจันทร์ก็ได้อ่ะหลอดเนี่ยค่อยๆไหลไป แล้วก็สุ่มอันนี้ของแสงจันทร์กับนางฟ้าทะเลเนี่ยอันนี้มันก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ได้มี2ตัวนี้ตันใช่ไหมก็ต้องเป็นผู้เล่นใหม่หน่อยแหละเพราะว่าผมคิดว่าเหมือนว่าทั้ง3เซิร์ฟก็คือ Pure Holy Dark เนี่ย มันทันแสงจันทร์ทั้ง3เซิร์ฟนะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเล่นมานานแล้วก็น่าจะได้แล้วผมเห็นไอเทมสุ่มอ่ะมันเหมือนเป็นไอของแสงจันทร์แล้วก็เคลือบด้วยของนางฟ้าทะเลนะเนี่ย นี่แล้วก็ไอตัวซ้ายเนี่ยเอ๊ะตัวซ้ายตู้อีเวนต์เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ มันเหมือนมันมีตู้ผมจำได้ว่าเหมือนตอนนี้ในเกมมันจะไม่มี skin legend นี่ หรือว่ามันเป็นของอันนี้วะของ skin special ป่าวะไอฝั่งซ้ายอ่ะผมคาใจเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนติดไว้ก่อนนะ ติดไว้ก่อน แล้วก็ <laughs> ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือแบบว่าผมเห็นแว็บแรกแล้วผมตกใจอย่างหนึ่งก็คือไอ้ skin แสงจันทร์อ่ะ skin legend อ่ะผมจำได้ว่ามันก็สีทองอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะคือมันก็ทองมากๆแล้วนะอันนี้คือจัดไปเลยทอง2เท่า <laughs> ทองธรรมดาไม่พอจัดไปเลยทองแท้โอ้ยแสดงว่า skin legend ใหม่ยังไม่มาในรอบนี้อาจจะมา patch หน้าหรือเปล่านะเดาไม่ถูกเหมือนกันเลยหรือมันอาจจะมาเป็น patch เดียวหรือเปล่าแสงจันทร์เนี่ยขอดู skill หน่อยนะอันนี้คือ cutscene ตอนที่มีแยมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมุนชับโอ้โหเดี๋ยวนะขอดูแบบ slow slow เลยนะแบบช้าช้าชัดชัด ช้าช้าชัดชัด แยม stone แสงจันทร์และ skin mythic นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ลดเสียงก่อนนะแล้วก็เปิดมามีตัว cutscene ไอ้ตรงนี้เราปิดได้ไม่ต้องกลัวนะครับผมก็ปิดเป็นประจำ ปั๊บปั๊บแล้วก็ฟาดคาถาไปมีลมพายุหมุนมาโอ้โห แล้วก็เหมือนมีพื้นแล้วก็เอ้ยโอ้เหมือนมีลมมาโอ้โหโดนโอ้โหมันหลับรัวๆเลยว่ะแล้วก็มันมี wave สุดท้ายอ่ะตุ้มอีกทีนึง มันเหมือนมันมีอยู่2จังหวะหลังอะจังหวะที่ลมพัดแล้วก็เจาะจังหวะตุ้มทีหนึ่งรอบนี้นี่ก็จะเหมือนรอบก่อนๆหน้านี้ก็คือวันที่เขาลงคลิป teaser เนี่ยก็จะมีแค่ตัว preview อัปเดตที่เป็นรูปภาพแต่ตัวรายละเอียดแบบลึกๆเนี่ยเขาน่าจะลงอีกวันหนึ่งฉะนั้นเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไว้ก่อนแล้วกันเนาะก็อย่างแรกที่เราเห็นเลยเนี่ยอันนี้อันไหนเอาผมอันไหนที่มันอยู่ในคลิปที่ผม react ไปเมื่อกี้เนี่ยผมไม่พูดถึงมาแล้วกันเพราะมันเป็นประเด็นซ้ำมันก็จะมีแยมแสงจันทร์ใช่ไหมครับเรายังไม่รู้ว่าแยมตัวเนี้ยเป็นธาตุอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับธาตุไหมหรือมีการไม่มีการเพิ่มธาตุใหม่เพราะถ้ามีการเพิ่มธาตุใหม่เนี่ยเขาจะบอกในอินโฟกราฟิกที่เขาจะทำฉะนั้นไม่มีธาตุใหม่ก็ลุ้นกันว่าเจ้าตัวนี้มีแยมแล้วเนี่ยจะเป็นธาตุมืดหรือแสงหรือเปล่าหรือจะไม่มีธาตุแต่มีคนบอกพี่มันชื่อแสงจันทร์พี่จะให้มันธาตุมืดได้ยังไงก็จริงนะก็ไม่รู้ว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็ตัวคุกกี้ตัวใหม่เนี่ยเป็นสาย support แถวหลัง ตัวโอ้ถ้าโอ้สาย support แถวหลังเหรอก็อาจจะได้ค่าอยู่ว่าวะไม่มั่นใจเพราะว่าโอ้โหสาย support เนี่ยไม่ค่อย จะเรียกว่าไม่ค่อยได้ไหมผมขอดู list ก่อนนะ ว่าคุกกี้ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ตัว support เราได้ใช้ไหม ตัวดอกท้อเนี่ยก็ได้ใช้อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปแซงอาดาเล่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ซิเวอร์เบลเนี่ยลิลลี่คุณเขาก็ไม่ได้ใช้ ก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ละมั้ง support อ่ะเฟอร์เรนมันใช้ แต่เฟอร์เรนมัน special ว่ะ แต่ support epic ไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่อ่ะ ดูแล้วได้ใช้น้อย อาจจะเพราะมันมาเยอะด้วยละมั้ง ก็รอรู้ว่าเอ้ยมันจะได้ใช้อะไรไหม คุณจะเลือกได้ว่าคุณจะใช้ออฟใหม่ที่คุณรีได้ หรือคุณจะใช้ออฟเดิม จริงๆ ถ้าใครจะทำบิสกิตของแสงจันทร์เนี่ยอยากจะมีคนพี่แล้วแสงจันทร์จะใช้ท็อปปิ้งและบิสกิตอะไร มันน่าจะยังเหมือนเดิมก็คือตัวท็อปปิ้งที่ใช้อาจจะเป็น cool time เหมือนเดิมหรือเปล่านะ หลักๆมันใช้ cool time ในของเดิม ส่วนบิสกิตเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ 2 อย่างอ่ะ ไม่เพิกเฉยก็คง cool time ไม่ก็3อย่างลดเสียหายด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะไปทางเพิกเฉยลดเสียหายซะมากกว่า ฉะนั้นใครที่มีบิสกิตที่ใช้กับราชินีอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสที่ใช้กับแสงจันทร์ได้สูงนะ เพราะว่าแสงจันทร์เนี่ยเป็นสายเวท และถ้าสมมุติมันปลายทางมันไม่มีธาตุเนี่ย โอ้บิสกิตนี่คือเล่นบิสกิตตัวสายเวทที่เราใช้อยู่เนี่ยโยกมาใส่เจ้าตัวแสงจันทร์ได้เลย รอติดตามกันอีกทีหนึ่ง บิสกิตเนี่ยนอกจากการรีหนึ่งแถวอันนี้คือหลายๆคนรู้กันอยู่แล้ว แต่มันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา craft เวทเนี่ยเราใช้คริสตัลใช่ไหมครับ แต่มันเหมือนว่ามีการเพิ่ม item อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถการันตีการ craft เวทได้ อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจก็คือ สมมติว่าเอ้ยเรา drop บิสกิตมาใช่ไหมครับ ปรากฏว่าไอที่ drop มาโอ้โหแม่งออฟดีมาก ออฟแบบโอ้ยดีดี แล้วเราก็อยากจะ craft เวทเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นสายที่เราใช้ใช่ไหมซึ่งมันอาจจะไม่ได้ติดทุกรอบเพราะ craft เวทมันไม่ได้การันตีว่าเอ้ยไอที่เรา craft ได้มาเนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นธาตุตรงไหมเพราะว่ามันสุ่มหนึ่งในกี่สายนะ8สายปะแต่แถวนั้นอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบางคนที่แบบเซ็งๆแบบโหยบางทีเรา drop มาแล้ว แต่แบบโอ้ยรีจนหมดแล้วยังไม่ได้ ให้มันเป็นสายเลยแล้วเท่ากับว่าเราก็จะเหมือนเสียบิสกิตอันนี้ไปใช่ไหมครับ แต่ผมเห็นมันเหมือนมีปุ่มให้เราแบบการันตี ผมคิดว่าน่าจะเป็นการการันตีเปลี่ยนธาตุไม่เปลี่ยนสายของ craft เวทอะให้แบบตรงกับตัวสายของบิสกิตเลยสมมติว่าเอ้ยเป็นบิสกิต support ใช่ไหมถ้าเรากดใช้ item นี้บวกกับคริสตัลหรืออาจจะ item นี้อย่างเดียวเนี่ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนตัวแถวนั้นเนี่ย เป็นธาตุที่ตรงเป็นสายที่ตรงกับบิสกิตได้เลย ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะ ดีครับ แล้ว item นั้นนะหาได้จากไหน item ที่ ช่วยให้ craft เวทการ item ที่ช่วยการันตี craft เวทเนี่ย ถ้าที่ผมดูรูปเนี่ยผมเข้าใจว่าได้จากการย่อยบิสกิต ซึ่งบิสกิตเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเอ้ยถ้าคุณ craft เวทอะไรเท่าไหร่ไปเนี่ย ย่อยแล้วมันจะได้คืนมา แต่ทีนี้เนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลว่าไอ้แล้วเราจะย่อยที่เราย่อยเนี่ยเราจะได้คืนมาเท่าไหร่ เราต้องรอวันที่เขาลง patch note ก่อน แล้วก็ ย่อยแล้วเนี่ยเอ้ยมันจะได้ทุกครั้งเลยไหมมันสุ่มได้หรือมันการันตีทุกครั้งไหมแต่สมมุติถ้าเราย่อยบิสกิตที่เรา drop มาแล้วเราไม่ได้กด craft เวทก็คือไม่ได้ใช้เพชรอ่ะเราคงไม่ได้อะไรคืนมาหรอกแต่ตัวไอเทมนั้นนะถ้ามันได้มาเนี่ยมันช่วยให้การเล่นเนี่ยก็ช่วยให้เราวางแผนได้ดีมากขึ้น ก็จะมีประมาณนี้นะถ้าที่ผมเห็นนอกนั้นเนี่ยก็มี 3v3 อะไรพวกนั้นก็คงไม่ได้มีอะไรแบบว่าฉีกไปมากน่าจะเหมือนอันที่เราเคยเล่นก่อนหน้านี้แล้วก็เห็นมีอะไรล้านล้านล้านอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็น่าจะเหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบเหมือนมีสุ่มไอเทมแล้วมันปีของแบบสมบัติ special ใช่ไหมแต่รอบนี้ไอเทมดูแปลกอะผมไม่คุ้นเลยอาจจะเป็นไอเทมเกี่ยวกับ My Cookie วะนะเพราะว่าผมไม่ได้ตามเรื่อง My Cookie ไม่มั่นใจเดี๋ยวเรารอตัววันที่เข้าเกมจริงอีกทีหนึ่งก็อัปเดตเนี้ยตรงกับวันที่ 14 สิงหาก็คือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป